อัสสลามุอะลัยกุมค่ะเด็กๆกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูจะเด็กเรียนวิชาภาษาไทย เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมานะคะ หยิบใบงานกันขึ้นมายังคะอ่าถ้าหยิบขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้าตัวดอ เด็กนะคะ อย่าลืมดินสอ ยางลบแล้วก็สีมาให้พร้อมนะคะ หยิบกันมาหรือยังคะอ่าถ้าหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ มาดูสิคะวันว่าวันนี้คุณครูจะให้เด็กทำอะไร คุณครูจะให้เด็กเขียนตัวดอเด็ก เอ๊แต่ว่าเด็กๆลืมหรือยังคะว่าคุณครูให้ท่องอะไรมาจำได้ไหม ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวไปกลับไปทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปพร้อมกับคุณครูคุณครูเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะท่องไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมพร้อมหรือยังคะเด็กๆถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม เริ่มค่ะ กอไก่ล้อสร้างไว้ ขอไข่ใช้เป็นอาหาร ขอขวดใส่ของฮาลาล คอควายใช้ไถนา คอคนศรัทธามั่น คอระฆังลั่งดังขาน งองูสับเลื้อยคลาน จอจานวางสำรับ ชอชิงดังฉับฉาบ ชอช้างเตรียมยกทัพ ซอโซ่ใช้ล่ามจับ ชอกะเชอคือต้นไม้ ยอหญิงคุมศีรษะ ดอชฎานั้นของท่าน ตอประตักปักไว้นาน ถอฐานใช้รองนั่ง ทอมณโฑอยู่ในเรื่องเล่า ทอผู้เฒ่าเราเชื่อฟัง นอนเณรต้องอยู่วัด ดอเด็กหัดละหมาด ตอเต่ากินผักบุ้ง ถอถุงใส่สกาด ทอทหารยืนองอาจ ทอธงสาบับชัย นอหนูนำโรคร้าย บอใบไม้ใช้ทำยา ปอปลาตัวโตใหญ่ ผอผึ้งเป็นแบบอย่าง ฝอฝาใช้ปิดกั้น พอพานใช้วางตั้ง ฟอฟันฉันขาวจัง พอสำเภาเขากลางใบ มอม้าพันอาหรับ ยอยักษ์เรื่องเหลวไหล รอเรือรอยไปไกล ลอลิงมันทำผิด วอแหวนแสนล้ำค่า สอสาราหน้ามัสยิด สอฤาษีนั่งคุ้นคิด สอเสือมันดุร้าย หอหีบลอยน้ำมา ลอจุฬาคือว่าวไทย ออ่างมีหลายใบ ฮอนกฮูกสุดท้ายเอ่ย เด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะ อย่าลืมทบทวนนะคะ ตั้งแต่กอไก่ถึงตัวฮอนกฮูกนะคะ แต่วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเขียนตัวอะไรคะเด็กๆจ๋า เอ๊ะสังเกตสิ ตัวนี้เหมือนตัวอะไรเอ่ย ตัวนี้ก็คือตัวดอเด็กนะคะ คุณครูให้เด็กๆนะคะ เขียนดอเด็กนะคะ ดอเด็กเริ่มด้วยม้วนหัวกลมๆนะคะม้วนหัวกลมๆลากลงมา แล้วก็ลากขึ้นแล้วก็โค้งนิดนึง แล้วก็ลากเส้นตรงลงมา อันนี้เขาเรียกว่าตัวดอ เด็กนะคะ ส่วนข้างล่าง ข้างล่างคุณคุณครูจะให้เด็กๆเขียนตามรอยประตัวดอเด็กนะคะ เด็กๆเขียนให้ตรงเส้นนะคะ ไม่ต้องรีบตั้งใจทำงานเลยนะคะ ไม่ต้องรีบคุณครูรอได้นะคะ ถ้าเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว อย่าลืมระบายสีตัวดอเด็กต้องอยู่อะไรเอ่ย ดอเด็กต้องทำไมคะ ดอเด็กต้องละหมาดนะคะ เสร็จแล้วนะคะทำเสร็จแล้วเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปและส่งคลิปกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูรอเด็กๆอยู่นะคะ สำหรับวันนี้คุณคุณครูก็ขอตัวนะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ